Audi ประเทศไทยเปิดราคามาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ New Audi เอ แปด แอล รุ่น Plug-in Hybrid เป็นเวอร์ชัน Long Wheelbase หรือว่าฐานล้อยาว โดยมีการทำราคานะครับถูกลงกว่าตัวเดิมถึง หนึ่ง ล้านบาท โดยตัวรถนะครับจะมีรายละเอียดสเปคออปชั่นรวมถึงราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ โดย Audi เอ แปด แอล นะครับจะมีหนึ่งรุ่นย่อยเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับรหัส เอ แปด แอล หกสิบ TFSI e Quattro เป็น Prestige S-Line เวอร์ชัน Plug-in Hybrid มาพร้อมกับราคา เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่ง เอ แปด แอล นะครับก็มาพร้อมกับความโดดเด่นนะครับของมิติตัวถังนะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยมีความยาวมากถึง ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวขุมพลังนะครับที่มาพร้อมกับขุมพลังมหาศาลเช่นเดียวกัน โดยจะเป็นรหัสนะครับ หกสิบ TFSI e Quattro โดยจะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หรือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี พ่วงเทอร์โบ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า โดยแบตเตอรี่นะครับจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดความจุอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ เมื่อตัวเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะให้พละกำลังสูงสุดนะครับในระบบอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำงานผ่านเกียร์อัตโนมัตินะครับ แปด จังหวะ Tiptronic นะครับ พร้อมกับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Quattro Permanent All Wheel Drive โดยตัวเลขที่โรงงานเคลมนะครับ ตัวนี้สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ได้ภายใน สี่จุดเจ็ด วิเท่านั้น และก็ top speed นะครับ จะถูกล็อกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยถ้าวิ่งในโหมด อี วี นะครับ ตัว Audi เอ แปด แอล นะครับ ทำระยะทางสูงสุดนะครับ ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ได้อยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลเมตร ส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จเป็นแบบ เอ ซี นะครับ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ ชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบ Compact Charger อยู่ที่ สาม ชั่วโมง ห้าสิบ นาที แต่ถ้าชาร์จเป็น เอ ซี นะครับ เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบ Wall Box Charger นะครับ ใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาทีเท่านั้น ส่วนระบบวิศวกรรมอื่นๆนะครับ ตัว เอ แปด แอล คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone ส่วนด้านหลังนะครับจะได้เป็นแบบอิสระ Multi Link พร้อมกับนะครับเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับเป็นแบบ Adaptive Air Suspension ส่วนระบบเบรกนะครับได้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ พร้อมกับคีบระบายความร้อน มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดสเปคออปชันนะครับของตัว Audi เอ แปด แอล คันนี้กันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากภายนอกตัวรถนะครับ ภายนอกตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวชุดตกแต่งภายนอกนะครับเป็นแบบ S-Line โดยกระจังหน้าด้านหน้านะครับจะโดดเด่นด้วยตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับ trim โครเมียม ออกแบบร่วมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ เอช ดี Matrix แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ Dynamic ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายนะครับมีความเรียบง่ายนะครับดีไซน์นะครับให้เป็นแบบ Timeless Design ดูเรียบหรูนะครับ โดยตัวล้อลอยนะครับจะได้เป็นล้อลอยนะครับขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับมีลวดลายนะครับเป็นแบบ ห้า ก้านคู่ โดยยางที่ใช้นะครับจะมีขนาด สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ส่วนด้านหลังตัวรถนะครับก็จะพร้อมกับตัวชุดไฟท้ายนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับซึ่งจะเป็นไฟท้ายนะครับเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับมีเอฟเฟกต์ไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ signature ของตัว Audi โดยเฉพาะเลยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ นอกจากนั้นนะครับด้านบนหลังคานะครับจะมีการใส่นะครับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าใส่เข้ามาให้ครบแล้ว สำหรับภายในนะครับของตัว Audi เอ แปด แอล นะครับจัดออปชั่นมาให้ครบๆเลยนะครับ โดยภายในนะครับจะมาพร้อมกับการตกแต่งนะครับเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังนะครับที่มีการตกแต่งลวดลายนะครับเป็นแบบ Diamond Cut โดยภายในนะครับจะโดดเด่นนะครับด้วยตัวระบบ Infotainment นะครับที่ใส่มาให้จัดเต็มเลยนะครับ โดยสำหรับหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่นะครับจะมาให้ขนาดใหญ่นะครับเป็น Virtual Cockpit ขนาดถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับตัวระบบแสดงข้อมูลนะครับบนกระจกด้านหน้านะครับเป็นแบบ Heads Up Display มาให้ ส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สามารถรองรับนะครับการเชื่อมต่อนะครับสมาร์ทโฟนต่างๆได้ครบ นอกจากนั้นนะครับ เอ แปด แอล นะครับยังมีหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับถึง สอง ตำแหน่งเป็นแบบ Full เอช ดี แล้วก็มีขนาดใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ส่วนของระบบปรับอากาศนะครับจะได้เป็นแบบอัตโนมัติแยก สี่ โซนนะครับก็คือด้านหน้า สอง โซน แล้วก็ด้านหลังนะครับก็แยกอีก สอง โซนนะครับ ส่วนเครื่องเสียงที่ใส่มาให้ในคันนี้นะครับจัดเต็มเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับเป็นเครื่องเสียงของ Bang and Olufsen นะครับเป็นระบบเสียง สาม มิตินะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับออปชันนะครับก็จัดเต็มไม่แพ้ทางฝั่งตอนหน้าเลยนะครับ อย่างแรกนะครับจะโดดเด่นนะครับด้วยตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมีระบบอุ่นร้อน ระบบระบายอากาศ และก็ระบบนวดมาให้ครบเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีหน้าจอนะครับที่สามารถใช้ควบคุมนะครับเป็นแบบสัมผัสขนาด แปดจุดหก นิ้ว แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับผู้โดยสารมาให้ สอง ตำแหน่ง มีม่านบังแดดนะครับปรับด้วยไฟฟ้าสำหรับกระจกหน้าต่างด้านข้างนะครับแล้วก็กระจกหลัง นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการตกแต่งนะครับไฟ Ambient Light รอบคันมาให้นะครับ สามสิบ สี ส่วนคอนโซลกลางด้านหลังนะครับตกแต่งนะครับเปรียบเสมือนนะครับนั่งเครื่องบินชั้น First Class เลยนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับก็คือเบาะคู่หน้านะครับที่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็มี Memory Seat มาให้ พร้อมกับระบบนะครับอุ่นร้อนแล้วก็ระบบระบายอากาศเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับประตูของคันนี้นะครับก็ได้เป็นแบบประตูดูดนะครับ รวมถึงนะครับฝากระโปรงทางด้านท้ายนะครับก็จะมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ Hand Free Tailgate ไม่ต้องใช้มือเปิด นอกจากนั้นนะครับผู้โดยสารตอนหลังนะครับยังมีการใส่นะครับตัวกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับทั้งสองตำแหน่งเลย ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับก็มีใส่เข้ามาให้ค่อนข้างครบนะครับก็มีทั้งนะครับถุงลมนิรภัยนะครับแอร์แบ็กแปดตำแหน่งรอบคัน มีระบบนะครับความปลอดภัยมาตรฐานจัดให้ครบมี cruise control มาให้นะครับแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับสำหรับความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับก็มีทั้งนะครับระบบป้องกันก่อนเกิดเหตุแบบพื้นฐานระบบป้องกันเกิดเหตุทางด้านหลังนะครับแล้วก็มีระบบนะครับแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับเมื่อเปลี่ยนเลนมีระบบแจ้งเตือนนะครับสภาพแวดล้อมทางด้านข้างและก็ด้านท้ายรถขณะเปิดประตูลงรถนะครับ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนนะครับขณะเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ Recross Traffic Assist นะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีการใส่นะครับกล้องมองภาพรอบคันมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับซึ่งระบบความปลอดภัยนะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับคือเป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ ส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับตัว Audi เอ แปด แอล นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีเลยนะครับ โดยถ้าเลือกภายนอกนะครับเป็นสีเงิน สีเขียวนะครับจะได้ภายในเป็นสีน้ำตาล ส่วนถ้าเลือกภายนอกเป็นสีขาวกับสีดำนะครับสามารถเลือกภายในนะครับได้ทั้งสีดำและก็สีน้ำตาล แต่ถ้าเลือกภายนอกเป็นสีน้ำเงินนะครับจะได้ภายในเป็นสีดำเพียงสีเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว Audi เอ แปด แอล ในรหัส หกสิบ TFSI E Crossto S-Line นะครับ ที่มาพร้อมกับตัวขุมพลังนะครับเบนซิน วี หก พ่วงด้วยระบบไฟฟ้านะครับที่มีกำลังแรงม้ามากถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า มาพร้อมกับราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว Audi A แปด แอล คันนี้นะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ